ทำแรงใน super sus นะครับ เอาล่ะไปหมดตามลำดับเลย ผมก็ silver อยู่นะ ยังไม่ gold เลยไม่ใช่ ไม่รู้อ่านถูกไหมแต่ขอแป๊บนึง ใหญ่ โอเคเริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวผมรีบแต่งตัว มาแล้ว <sighs> ผมต้องแต่งตัวก่อน แต่งตัวตรงไหนวะลืม ขอบคุณครับที่ติดตาม มีกรอบด้วย อยากได้สักอัน มีรูปโปรไฟล์ <coughs> จะอยู่ร้านค้าก็ไม่ใช่ ฟันคม ไม่ใช่อุปกรณ์เสริม ไวแบ็กซ์ บทบาทที่เคยได้มาก็มีแค่นี้ อ๋อนี่ไง อ๋อ มาใส่ โอเค มันก็อยู่กับหางไม่เอาอะเอาอันนี้ดีกว่า ทองหรูหรา หน้ากาก เยโร่ก็เท่นะ เนี่ยมันอันเนี้ย เนี่ย ไอเทม การ์ดผีปอบ โห ส่วนลด เดี๋ยว มันต้องใช้กับอันนี้อ่ะ โอเค ผมไม่ได้ติดอันดับหรอก โอ้ น่าสนใจว่ะ ไป ไป โอ้ โอ้โห ดูของดี อยากได้ตัวเนี้ย โหลดโคตรเร็ว โอ้เย้ โคตรเท่เลย นึกว่าจะสุ่มแบบจะได้พวกนี้เนี่ย เอาง่ายๆอยากได้สีทอง อันนี้อะไรเนี่ย 11 บาท ผมว่าผมน่าจะเอานะ แต่เดี๋ยวก่อน อีพิกเหรอ โอ้ คุกกี้เนี่ย ถูกจะมีโอกาสสุ่มให้ของแบบ กากอะ ใช่แล้ว เดี๋ยวค่อยฟาร์มเงินใหม่ ซื้อไปก่อน เนื้อม่วงด้วยเออเอิบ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 อบอัพ <coughs> โอเค เดี๋ยวผมเอาเนี่ยออกก่อน โอเครับอะ แต่มันกากอะ เป็นเจ้าของแล้ว กับอันเนี้ย เอาดาวน์โหลดดี โอ้ my god ผมต้องขอสุ่มให้ได้ชุดอันนั้น ขออีก สีม่วง ขาวขนาดนี้รู้ อะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฟาร์มเงินใหม่สุ่มให้หมดเลย โอ้โอ้เออเออเอเอเอโอ ไอ ม่วงโอ้มีทองด้วย โอ้เย้ เงินผมไม่เหลือ ทองไหนวะเนี่ยเหรอ โหไปแล้วไปแล้ว อะไรวะ แค่เนี้ย เออ ผมมีตั้งหลายใบอะ หมุนกาชาอันนี้ดิ ม่วงโอเค เอาล่ะผมจะสุ่มไอ้จะเอาเสียนะฮะ โหม่วง เออ โอเคม่วงแค่นี้อ่ะ ไอ้ หมดแล้วตัง ขาวล้วน ตังไม่เหลือจ้า โหเหลือ999พอดีเลย เอ้ยซูมิกซูมิก โอ้ยอีก เอากลับ อีก เย้ได้แล้ว อะไรวะเนี่ย เขาปักโอเค เฮ้ยได้เนี่ย แต่มันเหมาะกับอะไร สกินคูปองในตำนานอันเนี้ยเหรอ เฮ้ยแต่อยากได้ชุดเนี้ย ดาวน์โหลดดี เย้ว มาไว้ผมโชคร้ายจังวะ สมแบบ ไม่ดู โอ้มีแต่ของดีๆผมอยากได้เนี่ย อยากได้ชุดเนี้ยมันเท่ มันเท่ จะว่าทำไมมันราคาแพงอย่างเงี้ยเหรอ โอ้โอ้ไม่100โอ้ไม่ ฮะ ม่วงอย่าบอกนะว่าของกากอะ ว้าว สีม่วงอีกแล้ว กากฮะ ตายเลยไม่รู้ ว้าว เฮ้ยเย็ดโด โอ้ my god เย็ดโดได้ท่าเต้นว่ะ เฮ้ยแล้วผมได้เนี่ยผม แบบ ว้าวโคตรเทพอะ <coughs> โว้ว เนี้ยแรกอะไรวะ บ้า จริงด้วยโอ้ <coughs> ของรีจัดผมอยากซื้อเนี่ย เฮ้ยเกมนี้โคตรเหมือน Free Fire อะแต่มันไม่ใช่ ว้าฮ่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 า ไหน มันใส่ยังไงวะ ท่าเต้นนะ ไม่ใช่การ์ด <laughs> อยากให้กลายเป็นแบบพวกนี้ ของแต่งตัวชุดเซตใหม่ โอเคก็รู้ว่าได้แนวใหม่มา โอ้โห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  ใช้นี้ดีกว่าเท่ดี ไม่ก็ไม่ใช้สักอย่างใช้แต่ว่า โอเคผมไม่ใช้ชุดนั้นหรอก ชุดเนี่ย มันตลกชอบชุดหุ่นยนต์มันเถอะ ติดตั้งเลยรออะไรอะ ให้เล่นเลยไอ้น้อง เออแมวหมดธรรมดา ปวดแรงเลย เอ๊ะแล้วมันจะเต้นยังไงวะ โอ้ ผมไม่รู้เลยว่าผมจะโชคดีมากจนเงินไม่เหลือ <coughs> โอเคเริ่มแล้ว ไม่เบกได้ทอง แต่ โอ้ยโฆษณาโฆษณาโฆษณาเอาล่ะเมื่อกี้โฆษณา เอาล่ะผมอยากเป็น <coughs> เปียงเชีย ไลค์อะไรก็เช็คไปแล้วอะ เรามีอะไรอยู่ดี เอาล่ะเปลี่ยนของก่อน จากจะใส่อะไร อ้าว การแข่ง <laughs> กูไม่ขึ้นแรงอะไรทั้งนั้น แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย กูน่าจะฆ่ามัน น่าสนใจ เนี่ยอยากเป็นนั่นแหละ แม่ง โดนัทกูไอ้กอง คุกกี้อะ คุกกี้ 1,000 ควรสุ่มดีไหมวะ เผื่อจะได้ของเลย ไปดีรออะไร กาชาอยู่นี่ แต่อยากสุ่มอันนี้อีกอะ ไม่เป็นไร ขอสีม่วง สีม่วง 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 ฮ่า ขึ้นครั้งสุดท้าย อ้ายสีขาว ขอแค่ชุดอันนี้มันยังไม่ได้ จบคลิปเพียงเท่านี้